จะไปย่ามัน จะไปย่าคือมันนี่ดูมัน ปีบ่ได้อย่างมึง หัวเนี่ยพอละพอละ
ตีบอ
กวนตีนทั้งวันเนี่ย เอาละ
มา
มันว่าจะไปแล้วมึงเอามันมาตีอย่างนี้
ตีมวย
นี่คิงจะย่างหามันก่อน
ซ้อมมวยซ้อมมวยเล่นอะไรอะไร ซ้อมมวยเล่น
นี่เนอะนี่เนอะ นี่เนอะ อย่ามาย่างอย่างนี้นะ
สบายใจ
สบายใจ
ผมมาชอบมัน
ก็เธอบอกเอาเข้านะปี่จะบอกคือเอาเข้าคือมันกินอิ่มๆมันก็มาย่างอย่างนี้
เข้าใจป่ะ
พ่ออีมูนเนี่ยมันเคยเก็บกินขยะเลยเพราะมันได้กินข้าวอิ่ม งาน
ไปพอกับข้าวเต็มนั่นไอ้สัตว์
ตบปากมาไอ้
ตบไปเลยตบเลยหักสวนแน่ตบเลย
เอามาเอาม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 าพอเปิ้นยืนกันอยู่เต็มนะมึงไอ้อย่างของมึงเนี่ยเนี่ยไม่ได้ก็เป็นเมื่อหาเรื่องนะ
หาที่ไหนพี่ หาที่ไหน
สันดานยังมั่มดีอีล่ำเหลือ
หมาตัวไหน หมาตัวเล็กๆอ่ะ
ตีมันตะกี้นะกาใครจะไปอยู่ตัวข้ามเปิ้นประมาณนี้
ก็เป็นแน่นาครช่องเจ็ด
มันบ้าจังมันเตอะมันเป็นผีบ้าไอ้ต้องถือสามัน มันเป็นผีบ้า
มาเอากันจะรับเข้าไป รักษาก่อนเพราะว่า
ไปรักษาแล้วเขาดูแลดีกว่า
ก็คือหมานี่ดูแลดีก็แล้วแต่พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเช็คเลือดขึ้นมาเป็นพยาธิเม็ดเลือด